ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ และนี่คือ แม็คโครHoReCa มหกรรมธุรกิจอาหารประเทศไทยครั้งที่ 18 ภายใต้แนวคิด Food Infinity ธุรกิจอาหารโตได้ไม่สิ้นสุดได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ขอเชิญทุกท่านยังอยู่ด้านบนเวทีเพื่อบันทึกภาพในพิธีเปิดงานครับ สื่อมวลชนบริเวณแถวด้านกลางด้วยเชิญคุณเอื้ออังกุลตันวิสุทธิ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการแถวหน้าถ่ายภาพเสร็จ ขออนุญาตย่อตัวลงนะครับ เพื่อหลังนะครับ เพื่อเก็บภาพในพิธีเปิดงานที่เป็นศูนย์รวมขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงและเดี๋ยวพบกันกับกิจกรรมในงานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ สักครู่เดียว ร่วมกันอยู่นะคะ